สถานการณ์ภัยแล้งยังคงขยายวงกว้าง สภาพแม่น้ำยมและลำคลองบริเวณตำบลวังอิทก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก น้ำเริ่มแห้งจนสามารถเดินข้ามไปมาได้ บางจุดก็ยังมีน้ำขังเพียงเล็กน้อย ชาวนาจึงไม่สามารถนำน้ำไปใช้ในการทำนาได้ ทำให้ชาวนาที่อยู่บริเวณนี้ต้องหันมาใช้น้ำจากบ่อบาดาล เพื่อที่จะได้ใช้ในการทำนา ถึงแม้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายที่สูง เนื่องจากข้าวอยู่ในสภาวะที่ขาดน้ำ และกำลังออกรวง คุณสาลี่ ชาวบ้านตำบลวังอิทก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ได้บอกว่า ถึงจะต้องลงทุนก็ยังดีกว่าที่จะทำให้ข้าวตายหมด นับตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ชาวบ้านตำบลวังอิทก ก็ได้มีการขุดเจาะบ่อไปแล้วหลายบ่อ ซึ่งแต่ละครั้งต้องลงทุนเกือบ หนึ่งหมื่น บาท ยังไม่รวมค่าน้ำมันที่ใช้ในการสูบน้ำเข้านา และอาจไม่ประสบความสำเร็จ แต่ชาวนาก็ต้องทำเพื่อที่จะหาน้ำใส่นา ให้ต้นข้าวเจริญเติบโตต่อไป Preeya K โกสิงห์ รายงาน